สวัสดีสวีดัตทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็มากับเกมใหม่นะครับที่ไม่ใช่เกม Don't Starve นะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเกม Project Zomboid นะครับผม โอเค <laughs> อันนี้ผมก็งึกงักๆหน่อยนะเพราะว่าเกมนี้ผมไม่ได้เล่นจนช่ำชองแล้วค่อยเอามา cast นะ ผมเล่นแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เล่นพอแบบสู้ซอมบี้ได้แล้วก็ เออลองมา cast ดูนะอันนี้รูปแบบการเล่นของผมก็จะค่อนข้างที่จะแบบไม่ได้ skill play แน่นเท่าไหร่นะอาจจะเป็นแบบผู้เล่นใหม่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงว่าทุกคนจะชอบหรือเปล่านะถ้าชอบก็คอมเมนต์กดไลค์ให้ด้วยนะครับผม โอเคเรามาลุยกันเลยนะครับ อันนี้ผมเล่นเป็นอาชีพโจรนะ แล้วก็นะครับผมตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราจะจัดการซอมบี้ให้หมด หมดประเทศเลยนะครับหมดเมืองหมดโลกเลยนะครับโดยที่เราแบบจะไล่จัดการซอมบี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเลยนะแล้วก็อัปเกรด skill สร้างบ้านทำอะไร <laughs> ซึ่งผมก็ยังทำไม่เป็นนะทำบ้านทำอะไรแต่ว่าเราก็จะลุยกันนะ โอเค เปิดเกมมาก็อยู่ในบ้านหลังหนึ่งนะ ปกติก็เขาก็จะแบบเออหาทีวีดูอะไรใช่ไหมดูช่องอะไรวะ Life and Living อะไรอ่ะ ผมเห็นคลิปสอนคนแบบ ชอบให้ดูช่องนั้นอ่ะในช่วงต้นเกมแรกๆแต่ว่าผมก็จะไม่ดูนะเนื่องจากว่าเราจะไล่จัดการซอมบี้อย่างเดียวนะทุกคน <laughs> เพราะฉะนั้นเราจะไปหารถนะครับแล้วก็หาแคมป์อัพ skill อะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ skill ที่เราจะเน้นอัพก็จะเป็น skill ทางด้านการโจมตีนะ เออ จริงๆมันไม่ได้มีให้อัพหรอกมันจะเป็นแบบพัฒนาไปเองอะตามทักษะที่เราใช้ โอเคแล้วก็เข้าบ้านหลังที่สองมา หาทีวีเหมือนเดิมผมก็ยังพยายามหาทีวีอยู่นะตอนเนี้ย ก็ไม่เจอก็ไปบ้านหลังต่อไปเลยนะครับ โอเคเจอซอมบี้หนึ่งตัวนะเราจะจัดการด้วยไม้เบสบอลที่อยู่ในกระเป๋าหลังของเรา ที่ต้นเกมเขาให้มานะ เอาไปเคาะหนึ่งทีทุบหัวอีกหนึ่งดอกคิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็อ่านแผนที่ไปเลยก็เปิดแผนที่เป็นหลุยส์สวิตนะ เออไม่รู้ว่าเป็นหลุยส์สวิตนี่เป็นเมืองหรือว่าเป็น เป็นเขตเป็นประเทศเขาเรียกเป็นอะไรนะผมไม่แน่ใจ โอเค ก็ฉีกเสื้อพงเสื้อผ้าของซอมบี้นะเพื่อเอาได้นะเพราะว่าแบบเวลาเราฉีกเสื้อผ้ามันก็จะ มีโอกาสที่จะ drop ด้ายมาด้วยนะอันนี้ก็ได้มาหนึ่งกอนะ หนึ่งม้วนหรือเปล่าเออได้หนึ่งม้วน เจอซอมบี้อีกตัวแล้วก็ย่องไปข้างหลังแล้วก็ทุบหัวไปหนึ่งทีแล้วก็เหยียบซ้ำนะ เป็นพวกที่ชอบซ้ำศพนะซ้ำศพพวกซอมบี้ โอเคเออเรายังไม่ได้นาฬิกาเลยนะเราต้องหานาฬิกาก่อนเลย เพราะว่าถ้าเอ้ยสวยละผมคลิกพลาดนะ ไอ้ไงทุบหัวผลักไปแล้วก็เหยียบซ้ำอ้าว เหยียบซ้ำขอเหยียบหน่อย ขอเหยียบหน่อยนาฬิกาได้มาแล้วนะเสร็จแล้วผมก็เข้ามาในบ้านนะครับเพื่อหาอะไรกินนิดหน่อยเนื่องจากว่าตัวละครของเราหิวแล้วนะครับ โอเคก็กินให้อิ่มเป็นที่เรียบร้อย เราได้เจอกับซอมบี้ตำรวจด้วยด้านหลังมันจะถือลูกซองนะ <laughs> ทีนี้ก็เสร็จเรานะลูดลูกซองมาเป็นที่เรียบร้อยแต่เหมือนลูกซองจะไม่มีกระสุนนะแต่ก็เก็บไว้ก็ดีแล้วก็เหมือนในบ้านจะมีซอมบี้ด้วยนะ อืมเราก็เออ เช็คคงเช็คของก่อน แหมใส่ ซองปงซองปืนเตรียมอะไรให้เรียบร้อยก่อนที่จะลุย ไอ้ซอมบี้ที่มันเคาะประตูอยู่แบบเนี้ยผมเคยเจอแบบเปิดออกมาเป็นสิบตัวนะ <laughs> เพราะฉะนั้นผมจะแบบเปิดประตูแล้วรีบวิ่งหนี <laughs> นี่ไงตำรวจเหมือนกันหนอ เออเราเจอกระบองตำรวจนะผมจะใช้กระบองตำรวจแทนไม้เบสบอลก็แล้วกัน เพราะว่าผมรู้สึกว่าแบบ มันอาวุธ มันเป็นอาวุธอ่ะมันตีได้แบบคล่องตัวกว่าไม้เบสบอล เอออีกอย่างมันถือได้มือเดียวด้วยแหละ ไปแล้วก็เข้าไปเช็คในบ้านอะไรให้เรียบร้อย นี่ในห้องน้ำก็มีพวกพลาสเตอร์พวกผ้าพันแผลนะก็เก็บมา โอเคเก็บมาเก็บมา บ้านตรงข้ามเหมือนจะมีซอมบี้อยู่เยอะนะผมก็ต้องไปเคลียร์เพราะว่าเราจะเล่นอ่าแบบจัดการซอมบี้ให้หมดประเทศให้หมดเมืองให้หมดโลกนะ ก็เลยต้องเจอซอมบี้ที่ไหนก็ต้องเคลียร์ต้องจัดการต้องทุบหัวต้อง เหยียบหัวให้ตายอะไรเงี้ย มาเลยอะไรซอมบี้คานซอมบี้คานหนอมาดี ไหวชิวไหวชิว เนี่ยในบ้านเนี้ยโคตรน่ากลัวเขาอยู่อย่างเยอะเออแล้วซอมบี้อะไรเนี่ยแล้วมันไม่รู้ตัวด้วยนะว่าผมเดินมา นั่งอยู่ดีๆก็ร่วงนี่นั่งอยู่ดีๆก็ร่วง <laughs> ซอมบี้บอกกูผิดอะไร กูนั่งของกูอยู่ดีๆ เอ้ยเอ้ยสองตัวสองตัวผมจะเล่นรั้วนะไอ้ให้มันข้ามรั้วมาแล้วผมก็หวดไม้เบสบอลใส่ หัวให้มันร่วงให้มันแตกให้มันกระชับมิดนี่ไงร่วงไปหนึ่งแล้วก็เหยียบซ้ำอีกหนึ่งตัวลุกขึ้นมาดีเพื่อนลุกขึ้นมา บอกให้ลุกขึ้นมานี่ไงร่วง เรียบร้อยเรียบร้อย โอเคได้เวลาจัดการซอมบี้ในบ้านแล้วนะครับอุ้ยอยู่หน้าต่าง แล้วมันไม่เห็นผมเหรอ ผมต้องเปิดหน้าต่างให้มันลงมาสินะ อ่ะ ออกมาดิเพื่อนออกมา เฮ้ยแล้วคานเร็วเหรอนี่ไงนี่ไง นี่ไง ไม้เบสบอลของเรานี่มันโคตรสุดจริงๆนะ ทุบอย่างแรง แต่ก็พังค่อนข้างไวนะเนี่ยจะพังแล้ว เฮ้ยแล้วเหลืออีกสี่ตัวคุณปู่ครับคุณปู่จะทำอะไรผม อย่าคุณปู่ผมขอโทษแล้วกันผมต้องฆ่าคุณปู่เอากุญแจมา มีกุญแจรถไหม เออกุญแจรถมา เออ ไหนเหลือแบบครอบครัวซอมบี้อีกตัวหนึ่งมาละ ไอ้น้องชาย เราคุยกันดีๆไม่ได้เหรอเอ้ยนี่มันน้องชายหรือน้องสาววะเนี่ย น่าจะเป็นน้องสาว นี่ไง น้องสาวขอโทษแล้วกันน้องสาว ไปเพื่อน ก็บอกว่าอยู่นิ่งๆไงอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆซอมบี้มันไม่ให้ได้ยินเล่นอาชีพโจรแล้วไม่ได้ยินเดินเบาเสียงเบา เชอย่างมันอะ เกมนี้มาเล่นระบายอารมณ์ได้ ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แบบตอนผมตอนผมเล่นครั้งแรกจริงๆอ่ะก็คือแบบ ลงมาออกจากบ้านก็คือตายเลยอ่ะสู้ซอมบี้ไม่ได้ <laughs> สู้ซอมบี้ไม่ได้เลยอ่ะ เราก็แบบมีเป้าแล้วแหละเรามีกุญแจไอ้กุญแจรถ แล้วหนึ่งคันน่าจะเป็นรถคันแดงรถตู้ที่เป็นรถตู้คันแดงอ่ะที่อยู่หน้าบ้านนั่นแหละ เออเราจะใช้รถ คันนั้นแหละเป็นยานพาหนะในการแบบเคลื่อนที่เคลื่อนไหวของเรา ไปไล่จัดการพวกซอมบี้นะ โอเคน่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะบ้านหลังนี้ก็ไป เฮ้ยด้านข้างรั้วมีซอมบี้หนึ่งตัว เดินไปเลย มาดิเพื่อนซอมบี้ซอมบี้ซอมบอย ซอมบอยซอมบอยอ๋อซอมบอยล่วงไปที่เรียบร้อยตายคารั้วแบบเนี้ยโอเคใช้เวลาขับรถล่อซอมบี้ผมก็จะ ใช้ step แบบขับรถแล้วก็บีบแตรนะบีบแตรให้เรียกซอมบี้มาแล้วก็ขับรถเหยียบทับเพราะว่า เราก็ใช้ข้อดีในการแบบเป็นโจรเป็นโจร ที่มี skill หัวขโมยเออใช่ให้เป็นประโยชน์นั่นแหละก็บีบแตร จริงๆหัวขโมยมันมันขโมยรถได้นะไม่มีกุญแจเราก็สามารถแบบต่อสายตรงได้โอเคก็บีบแตรไปมานี่ดิเพื่อนซอมบี้ขอขี่รถเหยียบหน่อย รถพวกเนี้ยถ้าเราพุ่งมาแบบด้วยความเร็วสูงชนแล้วรถมันจะพังง่ายเว้ยแต่ว่าถ้าเราขับแบบเนี้ยค่อยๆเหยียบไปแบบเนี้ย มันจะไม่พัง ผมไม่รู้ทำไมนะน่าจะเป็นแบบใช้ล้อหรือเปล่าใช้ล้อยางเหยียบหรือเปล่าเวลาซอมบี้มันล้มอย่างเงี้ยเออเนี่ยนอนลงไปเนี่ย ล้อแล้วล้อมันไปบดไง ดังนั้นผมก็มาฆ่าซอมบี้นะเพื่อแบบอัพทักษะอาวุธเราด้วย ไม่ได้แบบเหยียบใช้รถเหยียบไปตลอด อ่า ก็มานอนพักผ่อนสักหน่อยเนื่องจากตัวละครของเราค่อนข้างง่วงแล้วนะ ใครตื่นมาก็อ่าน skill ทักษะนิดหน่อย แล้วก็กินนงกินน้ำเติมน้ำใส่ขวดอะไรให้เรียบร้อย เตรียมพร้อมที่จะไปลุยกับพวกซอมบี้ต่อ แล้วก็อันนี้ผมเปลี่ยนรถนะ <laughs> เปลี่ยน เพราะว่ารถรถคันแดงมันค่อนข้างช้านะ เอ้ย แล้วมีซอมบี้มาทุบหัวไง เหยียบหัวไง มาดิ มาดิ รถคันแดงมันช้า ผมก็เลยต้องแบบเปลี่ยนเป็นรถคันนี้แทน รถคันนี้มันเคลื่อนที่ค่อนข้างเร็วอยู่ โอเค เคลียร์ เคลียร์ซอมบี้อีก อันนี้ผมก็พยายามที่จะไปร้านขายอาวุธปืนนะ เพื่อที่จะเอาปืนมายิงซอมบี้นะ ผมเคย ผมจำได้อยู่มันไปประมาณไหน ระหว่างทางก็เจอซอมบี้มหาศาล ผมก็เลยบีบแตรเรียกแล้วก็ขับรถเหยียบ เพื่อเคลียร์ทางซอมบี้อ่ะ นี่ ก็เหยียบไปสักพักเลยแหละ เพราะว่าซอมบี้ตรงนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะเนี่ย ดูดิ ดูศพดิ อย่างเยอะ เราก็ค่อยเหยียบไปแบบเนี้ย เออ มีตัวหลุดลงมาเราก็ลงไป up skill อาวุธของเราหน่อย โดยการเคาะหัว เคาะหัวมาดิ โอเค ถ้าซอมบี้มาเยอะผมก็ขึ้นรถเลย <laughs> ขึ้นรถขี่เหยียบอย่างเดียวไม่สนใจ ถ้าเราขี่รถเหยียบเนี่ย อ่า มันจะไม่นับเป็นการฆ่าซอมบี้นะ ตัวละครของเราจะไม่ขึ้น ในหน้า status ของเราอ่ะ มันจะบอกว่าเราฆ่าซอมบี้ไปกี่ตัว แต่ถ้าขับรถเหยียบแบบเนี้ย มันจะไม่ขึ้นตรงนั้น ใช่ โอเค แล้วผมจะเข้ามากินน้ำไง แล้วผมผมหิวข้าวหิวน้ำอ่ะ แล้วก็เจอซอมบี้ขวางทาง ผมก็เลยทุบหัว ทุบตัว แล้วก็เหยียบทำ ทืบเลย ทืบซอมบี้เป็นที่เรียบร้อย ซอมบี้พวกเกาะประตูอย่างเงี้ยโคตรน่ากลัวเลยอะ แบบอยู่ๆ ถ้าเราเปิดประตูใช่ไหม มันก็จะพุ่งมากัดเราได้อะ เออ โคตรน่ากลัว โอเค เจออีกแล้ว หนึ่งตัว เออ เรียก ใช้เสียงเรียกด้วยนะ ให้มันหันมา นี่ไง เคาะหัว แล้วก็ทืบ เหยียบหัว เรียบร้อย มีอะไรไหม เออ เข้าซอย จำไว้นะทุกคนว่าซอยตรงเนี้ยมันจะเป็นร้านขายปืนอ่ะ มันจะมีร้านขาย ร้านขายเหล้าขายเบียร์อยู่ข้างหน้า เออ ก็ประมาณนี้แหละมั้ง ผมจำไม่ผิดนะ ไม่งั้นก็ search wiki ก็ได้นะ <laughs> แต่ว่าตรงเนี้ยซอมบี้ก็ค่อนข้างเยอะ เราต้องเคลียร์ออกให้เรียบร้อยก่อนนะ ผมก็ขับรถวนอยู่เนี่ยแหละ เออ ง่วงก็ง่วง ตัวละครก็ง่วงจัดแล้ว แต่ว่าก็ต้องเหยียบซอมบงซอมบี้ไปก่อนนะ โอเค ก็เข้ามากินอาหงอาหารก่อน เออ กินอาหงอาหาร กินนงกินน้ำให้หิม แล้วก็ออกมาลุยซอมบี้ต่อ นี่ผมตีค่อนข้างช้า ตี ตีช้าตีเบา เพราะว่าตัวละครผมง่วง ง่วงจัดเลย เราก็จะใช้รถให้เป็นประโยชน์ แล้วก็เหยียบ นี่ เหยียบแบบนี้เลย เออแล้วเราก็จะนอนในรถ ข้อดีของการมีรถก็เป็นแบบนี้แหละทุกคน